นี่ฮะจะเป็นพริกขาว พริกขาวพื้นบ้านอีสานโบราณนะครับ ตัวนี้พริกขาวพริกเครือ ตัวนี้นี่ นะครับ อายุยืนประมาณ 4-5 ปีนะครับ ปลูกครั้งเดียวเนี่ยเขาจะ 4 ปีแล้วก็ต้นสูง3 เมตรมาดูต้นสูง3 เมตรเป็นยังไง นี่ฮะต้นสูง3 เมตรปลูกใต้ต้นมะม่วง นี่ระดับ ตัวผมนะฮะนี่เห็นไหมฮะ3 เมตรแล้วครับ ผมห้อยเอาไว้ผูกเอาไว้ นี่ฮะ ลำต้นเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ จะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆเขากึ่งเลื้อย นะฮะกึ่งเลื้อยกึ่งต้นนะฮะโอเคนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเขาเกิดมาเขาจะขาวเลยเราก็เลยเรียกเขาว่าพริกขาว นะฮะ นี่นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นชั้นวางกระถางนะครับ เราก็รับประกอบชั้นวางกระถาง โอเคนะครับ